กำลังยืนทำของเลย มาทำไม โอ้ไม่นะ
Molotov over here. ไหน
เอ๊ะจำได้ว่ามี4ตัวนะ
ไหนอีก ทำเกาะกระดูกไป1ชิ้นเมื่อกี้นี้เรียบร้อยหมดเกลี้ยงเลยโดนว่ามันหวดไป ยังไม่ต้องนอน มาเลย เดี๋ยวขอทวงแค้นครับ กระดูกพวกแกเนี่ย เอาไปเกลาะฉันซะ โอ้โหเช้าอันสดใส ไปตัดไม้ต่อกัน เหลืออีกเท่าไหร่61ก็จริงๆสัก 3-4 เที่ยวก็น่าจะเสร็จแล้ว คิดดูสิว่าถ้าเราไปสร้างบ้านที่ต้นไม้ใหญ่ข้างหลังนู้นโอ้โหไกลมากเลย
วิ่งเหนื่อย
เห็นกันเมื่อยเลย โอ้ ยืนด้อมๆมองๆอยู่ตรงนั้นตัวหนึ่ง เห็นเราแล้วแต่ว่ามันยัง งงๆอยู่เอาเปล่าบวกเปล่าฮะวัดปะล่ะฮะวัดปะล่ะ <laughs> ไปละ เอาวัดเว้ย เดี๋ยว เรียบร้อย เอาไปเผา โหดมากบอกเลยแก๊งนี้ เติมไฟหน่อย เติมไฟนิด
เฮ้ย
เสียงอะไรอยู่ใกล้หู
เชี่ยนี่ เปิดก่อนได้เปรียบ
ฝนก่อนได้เปรียบฝนตกแล้วยิงธนูไฟทำไม
ธนูพี เปิดก่อนได้เปรียบ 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 เปิดก่อนได้เปรียบ
พวกนายทำอะไรกัน <laughs> เข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง แมนมากแมนมากๆ ไม่ได้ทำหรอกเคาน์เตอร์ ไม่ได้มีเคาน์เตอร์ ไปยังไงตัวนั้นไปยัง
โอ้ตายหมดแล้ว แต่
หาเรื่องใช่ไหมเขาเรียก ดีไม่ว่าดี เราแต่ว่าเอาตามความจริงแล้วนะเกาะนี้มันก็ไม่มีศัตรูอื่นถูกไหม
ใช่
พวกมันจะลาดตระเวนทำมะเขืออะไรวะ
ก็มีแค่พวกมัน แล้วก็เรา
หรือว่ามันเพิ่งเห็นว่าเรามา ก็เลยลาดตระเวนตอนที่เรามา
ใช่
ขาดเท่าไหร่ขาดได้26อัน นั่งแป๊บ ที่2คันก็น่าจะเต็มแล้วแล้วเสร็จอันนี้ปุ๊บเราก็จะไปเก็บไม้ใส่รถเข็นมา เราจะไว้สร้าง ที่ตากเนื้อ แล้วก็ ทำที่ตากเนื้อแล้วต้องมีอันนี้ด้วยนะ
หืม
มีรั้วล้อมรอบด้วย
ใช่ไม่งั้นเราจะโดนขโมย
ไม่งั้นทีมงานนี่เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ชอบขโมยกิน หาเองไม่ได้ไง อ้าว โอ้โหขาดอันเดียว
อืม
ไหน
อ๋อได้อยู่
ไม่ไงขึ้นอย่างนี้ไงต้องกระโดดขึ้น แต่ว่าอย่าเผลอกระโดดลงมานะเจ็บนะบอกก่อน
สร้างนั่นกัน
ต้องรีบตกแต่งก่อนเลยเห็นไม่ได้เลยเห็นแล้วต้องรีบตกแต่งเลย
เอา
นี่ด้วย โคมไฟ นี่เลย สวยๆหนึ่งอัน สว่างทันทีบอกแล้ว ยังไม่พอกระโหลกเราเยอะมาก ไฟหัวกะโหลก อีกอันหนึ่งสว่างไสว
มันมีสิทธิ์ที่เวลาเราเดินขึ้นมาปีนขึ้นมาเสร็จใช่ไหม
นะ
แล้วตัวมันบั๊กเข้าไปในบ้าน มันมีสิทธิ์ที่ว่าเรากระเด้งลงไปได้นะ
ตื่นเต้นหน่อยดิ
ตัวอะไรมาได้ยินปะ
ได้ยินเสียง อ้าวมาทักทายถึงหน้าบ้านเลย เฮ้ยโห ไททันเกวียน
Landing
ไททันเกวียน
ตัวเดียวเหรอ
ตัวเดียว ใส่ทั้งเกวียนได้ป่ะ <laughs> เดี๋ยวเราจะทำฝั่งนี้ ให้เป็นที่เติมน้ำโอเคป่ะ
โอเค
แต่ได้เดี๋ยวเราก็จะทำ ฝั่งนี้นะเป็นที่ ตากเนื้อ ไหนวะ dying rack นี่ไง dying rack ตรงแล้ว โหจะมืดก็มืดไวเกิน
อยู่ไม่ได้นะครับพี่น้องประชาชน มันมาสอดแนมเก่งมากเลยนะ สองตัวเมื่อกี้นี้
ได้ยินแต่เสียงเหมือนใครหัวเราะ แล้วเรายังไม่ต้องนอนเรามาสร้างรั้วปิดอันนี้กัน เพื่อที่จะให้บ้านเราสร้างเสร็จนะ เพราะว่า part นี้นี่สร้างบ้านอย่างเดียวจริง ความพอดีอยู่ที่ไหน
ไม่มี
เอาละอันเนี้ยตรงแน่ นี่ เนี่ยเอาวะ ตรงแล้วแหละ
มันก็คงจะตรงแล้วเนี่ย เอาแล้วนะ
เอาเลย ตรงปะ น่าจะตรงนะ
ตรงแหละ
ฝั่งนี้เราไม่ต้องใส่ประตูแล้วกันเนาะเราปิดทึบเลย
ได้อุ้ยชี้ตกใจ
เฮ้ย ตกใจใครวะ จ้าเอ๋เหรอจ้าเอ๋เหรอจ้าเอ๋เหรอ
สองตัวนะ อีกตัวหนึ่ง
ตามมันอชูล่า หนักบอกเลยว่าหนักแทนนะ เฮ้ยระวังหลัง
หูเต็มเลย เยอะมากเยอะมาก
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย แป๊บขอรีมานาแป๊บนึง ไม่โดน เราว่าขอรีมานาแป๊บนึง โอ้ยโอ้โห โอ้โหเต็มหัวเลย
Headshot.
ฟาร์มกระดูกฟาร์มกระดูก เลยสร้างไม่เสร็จสักทีโดนบุกอยู่เรื่อยๆ จริงๆแล้วมันมาบุกเราเพราะมันจะกินปลาเราหรือเปล่าวะ
มันกินของพวกนี้ด้วยเหรอ
น่ากินหนักอะไรเงี้ย
เฮ้ยไอพวกตัวสีฟ้า
ฮะ มันคือซูเปอร์ไซยาบลู
โอ้กี่ตัวเนี่ย
เอาติดโอ้โหมัวแต่มองจอไม่ได้ดูนะ ใจเย็นๆนะพี่น้องประชาชนกำลังไปช่วยนะครับ
เอาตีกันเองตีกันเอง จังหวะนี้แหละ
Hello sir โอ้ ร้องทำไม ร้องทำไม ไม่กองไฟฉัน <laughs> เอามันแกล้งตายนี่หวะยังไม่ตายอีกเหรอ มันต้องซ้ำ จบยัง กองไฟบินไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> เห็นต่อหน้าต่อตาเลยกองไฟบิน
เอาไป <laughs> กองไฟ
กองไฟบินเลย
โทษทีมันมือหน่อย ขาดก้อนหิน โอเค นี่แล้วก็ฟาร์มกระดูกได้ต่อ
ระดับ hard จริงหรือเปล่าเนี่ยนี่
เราไม่มีคาตานะสิ คนละเรื่องเลย
นี่มัน เดี๋ยวเจอ คือถ้า นี่ถ้าไปอยู่ป่าจริงๆคงแบบน่าจะคนแรก คือเจออะไรกูก็กินนะ
เจออะไรที่ตายก่อน
<laughs> คือแบบว่าเขาบอกว่านั่นน่ากลัวอยากกินไม่กินเลย
ไม่กินก่อนเลย
กินก่อนเลย <laughs> แสดงว่าตอนเกมนี้ Open Beta ซื้อมา ไม่แน่ใจ200หรือเปล่า แล้วเกมมันบั๊กเยอะมากอะ เวลาเราตีพวกมนุษย์กินคนใช่ไหม
อ่าฮะ
พอมนุษย์กินคนตายศพมันจะระเบิดแล้วมันจะส่งเราลอยขึ้นฟ้าไปเลยแบบ เว้ยเลย แล้วก็ลงมาตาย แล้วก็รถเข็นสมัยนั้นก็ยังไม่มี พอ กว่าจะสร้างบ้านเสร็จหลังนึงเหนื่อยชิบหาย วิ่งไปวิ่งมาแบกได้ทีละ2อันอย่างเงี้ย
สุดจัด
เฮ้ยจะครบแล้วเว้ยอันนั้น12อัน ใกล้แล้วเว้ย เมื่อยมือเว้ย เหลืออีก3อัน นี่เราสร้างมาแบบว่าเราตั้งใจมากเลยนะ แล้วอยู่ๆตัวใดตัวใหญ่มากวาดฟาด3ทีพังโกรธเลยเนี่ย
<laughs>
ครบยังวะเฮ้ยเสร็จแล้วอู้ทำไมเราไม่สร้างข้างหน้านี่ปิดให้เรียบร้อยวะ
เอ๊ะ
ฮะ
เราควรจะทำธงไหมเพราะตอนนี้มีถ้ำ
เฮ้ยไม่ต้องทำเพราะว่ามันใกล้จำได้ โอ้โหดูบ้านของเราสิครับ เท่มาก
อ๋อถึงว่า
มันออกมาเรื่อยๆใช่ไหม
ก็นี่ไงเห็นไหม มีพวกนี้มีพวกเสาพวกอะไรเต็มไปหมดเลย
คือบ้านมันนั่นเอง นี่อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นเสาหน้านะฮะ นั้นต้องใส่เสาหน้ามันนิดนึงเป็นเสาป้องกัน ไม่ให้มันโจมตีฐานรากของบ้านได้ อีก12อันเร็วๆเสร็จแล้วอีก10อันจริงๆแล้วตรงนี้มี2อันตรงนี้
อยู่ตรงเนินพอดี
เดี๋ยวเราก็จะสร้างไปเรื่อยๆนะอันนี้ เรียกว่าเป็นบ้านเชิงถาวรที่เรา Home Sweet Home นะใช้ยาวๆ เป็นไงล่ะเท่ไหมล่ะโอ้โหดูสิครับพี่น้องประชาชน ไม่ธรรมดาครับ ใช้เวลาสร้าง3วันในเกม เรียกว่าเมื่อยมือทีเดียว แล้วก็ดูซิว่ามีให้ต้องมีนมมีเนื้อนี่เอา มีน้ำให้กินนะมีน้ำให้กินตรงนี้ เดี๋ยวเราไปเอากระดองเต่ามาตั้งเพิ่ม
เช่น
วัด เอาขามาแขวนทำไม
<laughs> เราทิ้งมันได้ไหมอ่ะ
ฮะ
เราทิ้งมันได้ไหม
ทิ้งได้ดิ
เออทิ้งไป
อ๋อกระต่ายตัวนี้ มันแห้งแล้วมันกินได้เลย กินสิครับรออะไรงั้น ก็หลังจากนั้นเราก็ต้องเพิ่มแสงสว่างให้กับ ที่นี่บ้างโดยแสงสว่างที่ไม่มีวันดับของที่นี่ก็คือ สกาแลมนะฮะโคมไฟหัวกะโหลก
เดี๋ยวอัน
โอ้แบบว่าเป็น ดีไซน์แบบว่าอย่างดีฮะบอกเลย ไม้ก็หมดทุกอย่าง
หมดครบ เราควรจะนอนนะฮะไม่งั้นเราจะไม่ใช่คนนะฮะ3 วันแล้วไม่นอนเนี่ย
3วัน 3 คืนไม่นอนนะ
ไปเสพอะไรมาครับเนี่ย
สมุนไพรเมื่อกี้นี่แน่ๆที่ผสมกินไปก่อนนะเนี่ย ทนแดดทนฝนเหลือเกินไม่เป็นไรเลย โอ้โหยามเย็น นอน ปึ๊บ ออกไปรับแดดยามเช้าหน่อยโอ้โหวิวดีมากโอ้โหนี่ฮะปิดรายการตรงนี้ได้เลยดีกว่านี่ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเกม The Forest ในวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนคนไทยนะครับที่รับชมรับฟังและให้การสนับสนุนพวกเราตลอดมาก็อยากจะขอให้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับเพื่อจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับรักช่องนี้ให้น้อยๆนะครับแต่รักให้นานๆขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
บาย